วันนี้มีพานดอกบัวมานำเสนอจ้า วันนี้เราจะมาสอนวิธีการจัดพานดอกบัวนะคะทุกคน อันนี้อย่างที่ทุกคนเคยดูนะคะ จะเป็นใบหมากนะคะ ปักให้ได้ระดับกันลงมาเรื่อยๆเลยเนาะ วันนี้เราจะใช้ดอกบัว 5 ดอกนะคะ จะเป็นพานดอกบัวหน้าเดียวนะคะทุกคน ลองทำตามกันดูได้นะคะ เสียบไล่ระดับลงมาเนาะ ทั้งหมด 5 ดอกนะคะทุกคน เราก็แซมใบอะไรให้เรียบร้อยเลยค่ะ แล้วก็เราก็มาตกแต่งด้วยสร้อยดอกไม้ค่ะ สร้อยทองนะคะ แซมให้เต็มเลยค่ะ มันเป็นดอกบัวสีขาวนะคะ แล้วก็สร้อยสีเหลืองๆนะสวยมากเลยค่ะทุกคน ลองทำตามกันดูได้ค่ะ แล้วเราก็จะเอามัมแค่ไม่กี่ดอก เราก็มาแซม แซมแซมให้มันดูน่ารักนิดนึงนะคะ พร้อมขายเลยค่ะ พานละ 80 บาทค่ะ ติดตามได้นะคะ ขอบคุณค่ะ